เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาน้ำไม่ใสหรือน้ำไม่สะอาด โดยการใช้เครื่องกรองที่เรียกว่า UF Ultrafiltation ซึ่งจะสามารถกรองน้ำได้ใสสะอาดแบบไร้ตะกอนนะฮะเพราะมีความละเอียดในการกรองถึง 0.01 ไมครอนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันมีกี่ขนาดใช้งานอย่างไร แล้วก็มันมีข้อจำกัดในการใช้งานแบบไหน จะได้นำไปแก้ปัญหาน้ำของตัวเองได้นะครับ ตัวที่เราเอามาให้ดูนี่ก็คือจะเป็นขนาดตั้งแต่แบบเล็ก ๆ เลยนะฮะที่ใช้เฉพาะจุดหรือใช้ในบ้านนะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 1,000 ลิตร รุ่น 2,000 ลิตร รุ่น 5,000 รุ่น 8,000 นะฮะรุ่น 10,000 รุ่น 20,000 และก็รุ่น 25,000 นะฮะตัวใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นแบบอุตสาหกรรมนะฮะที่ใช้ในโรงงานน้ำดื่มโรงงานน้ำแข็งหรืออุตสาหกรรมทั่วๆไปนะส่วนทางซ้ายนี่จะเป็นหัวควบคุมอัตโนมัติที่จะเอามาใช้กับตัวรุ่นใหญ่ๆทำให้มันล้างแบบอัตโนมัติได้มีการ backwash ได้นะฮะหรือว่ามีการ mapping กันก็คือ เอาแต่ละชุดมาต่อกัน แล้วก็ควบคุมโดยใช้หัวถังกรองแบบอัตโนมัติ แบบนี้ก็ทำได้นะฮะ กรอง UF เนี่ยจะเป็นกรองที่เอามาช่วยในการแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำที่ไม่สะอาดหรือน้ำไม่ใสเลยฮะแต่ก่อนเนี้ยเราก็จะกรองกันด้วยการใช้สารกรองไม่ว่าจะเป็นทรายไม่ว่าจะเป็นแอนทราไซต์แมงกานีสคาร์บอนอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเราก็อาจจะทำให้มันใสขึ้นโดยการเอามากรองผ่านไส้กรอง PP หรือที่เรียกว่าโพลีโพรไพลีนนะฮะที่เป็นใยสังเคราะห์นะฮะพวกนั้นก็จะมีความละเอียดในการกรองอยู่ประมาณ 5 ไมครอนถึง 1 ไมครอนนะฮะ แต่บางครั้งการกรองประเภทนี้ถ้าเกิดน้ำต้นทางมันแย่มากๆ มันก็ไม่ใสนะก็ไปตกตะกอนวิธีการแก้ปัญหาสมัยก่อนเนี่ยคือ ก็ต้องไปใช้เป็นระบบ RO เลย ซึ่งพอไปใช้ RO เลยเนี่ยมันก็มาตรฐานน้ำดื่มแล้วมันใสจริงมันดีจริง แต่ว่ามันก็แพงเกินงานไป แต่ตอนนี้มันมีตัวนี้ที่เรียกว่า UF มาก็คือมันจะสามารถกรองได้ถึง 0.01 ไมครอนกรองได้ระดับแบคทีเรียที่ทำให้ท้องร่วง เลยทำให้น้ำเนี่ยใสมากๆ แล้วก็แบบไม่มีตะกอนเลยนะ และที่สำคัญมันสามารถที่จะถอดไส้ออกมาซักล้างได้แบบง่ายๆ แล้วก็เอามาขยี้กับน้ำเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันถอดง่ายยังไง นี่เราจะโชว์ตัวใหญ่ให้ดูเลยฮะถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมจะมีหางปลาตัวเดียวหางปลาตัวเดียว สามารถที่จะถอดได้เลยด้วยมือเปล่านะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเผื่อหลายๆท่านยังไม่เคยเห็นแล้วไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงแล้วมันกรองได้แบบไหนนะฮะนี่ถอดออกมา เนี่ยฮะพอเปิดออกมาจะเจอเนี่ยไส้มันจะเป็นเนี่ย ไส้จะเป็นวัสดุที่ทำจาก PVDF ทนทานมากนะฮะด้านนี้จะเป็นใยห่ออยู่นะนี่จะเป็นไส้ฮะ นี่ก็เรียกว่า UF membrane นะฮะ น้ำจะอยู่ด้านนอกแล้วก็จะซึมผ่าน รูกรองนี้เข้าไปแล้วก็เข้าไปกลางหลอด แล้วก็วิ่งขึ้นไปอยู่บนหัวนี่นะฮะออกมาทางนี้ น้ำสะอาดก็จะพุ่งออกมานะฮะพอเวลามันตันหรือว่ามันเก็บตะกอนไว้มันก็จะเกาะอยู่บริเวณผิวนะฮะเราก็แค่ถอดออกมาแล้วก็มาขยี้กับน้ำเปล่า อายุการใช้งาน 2 ปีขึ้นไปนะฮะขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา แล้วก็ไส้กรองก็ไม่แพงด้วยนะฮะมาดูด้านในนะผลิตจากสแตนเลส อันตัวชุดใหญ่ที่จะมี O-ring 2 ชั้นนะครับ มีหางปลานี่ฮะ ท่อเข้าออกขนาด 2 นิ้วมี pressure gauge นะครับ มี pressure gauge เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูตัวรุ่นที่มันเล็กๆกว่านะตัวนี้จะเป็นรุ่น 20,000 นะครับ ตัวนี้เป็น 10,000 ตัวนี้ 8,000 5,000 วิธีการใช้งานเนี่ย บางท่านยังไม่เข้าใจว่าต้องเลือกใช้แบบไหนหรือว่าคำนวณอย่างไรนะฮะวิธีการคำนวณก็คือให้หาร 2 ไปเลยนะฮะเป็นค่าเฉลี่ย เพราะว่าตามรุ่นที่เขาบอกอยู่ว่า 2,000 5,000 10,000 อัตราไหลสูงสุดตอนที่มันไส้กรองใหม่ๆ แต่เวลาเราเอาไปใช้งานจริงให้เราหาร 2 เลยนะครับ เช่นตัว 20,000 ลิตรเนี่ยเวลาเราคำนวณเราก็ใช้ประมาณที่ 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงเอาไว้คำนวณในการกรองจริง ๆ แล้วก็ ท่อเข้าออก 25,000 กับตัว 20,000 เนี่ยจะมีท่อเข้าออกขนาด 2 นิ้วนะฮะแล้วก็จะมีท่อน้ำทิ้งอยู่ด้านล่างขนาด 1 นิ้วนะตัว 10,000 เนี่ยจะท่อขนาด 1 นิ้วฮะ8,000 ก็ 1 นิ้ว 5,000 ก็ 1 นิ้ว UF เนี่ยลักษณะการติดตั้งมันจะอยู่ในลักษณะที่มันตั้งนะฮะเนื่องจากว่าตะกอนเนี่ยมันติดอยู่ในไส้กรอง พอมันติดเยอะๆเนี่ยมันก็จะเกิดการหนักและจับตัวแล้วตกลงไปสู่ด้านล่างนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเดนตะกอนที่อยู่ด้านล่างออกทางช่องนั้นได้นะฮะคือถ้าเรา เลือกได้เราก็ควรจะติดตั้ง UF แบบตั้งนะฮะ ตัว 8,000 กับ 5,000 เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะสามารถใส่หัว multi-port valve ได้ คือได้ทั้ง manual และ auto นะฮะถ้าเป็น auto ก็จะสามารถที่จะเซตเวลาตั้งเวลาให้มันล้างตัวเองได้นะครับ อันนี้จะเป็น multi-port valve แบบ manual ตัวขนาดเล็กๆเนี่ยเหมาะกับการกรองเฉพาะจุดการกรอง ก่อนเข้าบ้าน ซึ่งมีจำนวนผู้พักอาศัยไม่มากนะฮะ ตัวใหญ่ก็จะสามารถกรองน้ำอัตราการไหลได้สูงกว่า แล้วก็เก็บตะกอนได้มากกว่านะถ้าเลือกได้ก็พยายามจะเลือกตัวใหญ่ๆ ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปสวิตช์มันบ่อยนะฮะ ข้อดีของพวกนี้ก็คือมันขนาดเล็กติดตั้งง่ายนะน้ำหนักเบา ถ้าเทียบกับการกรองแบบอื่นๆคือมันสามารถซักล้างได้ประหยัดกว่านะ แล้วก็ น้ำที่เราจะเอามาใช้ในการกรองเนี่ยคือมันกรองได้ทุกน้ำเลย น้ำที่ออกมาใสสะอาดเหมือนกันหมดเลย แต่แค่ว่ามันจะตันเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับ คุณภาพของน้ำที่จะเอามาเข้าเครื่องกรองถ้าเราใช้น้ำปริมาณมากๆ เราก็ควรจะกรองตะกอนหยาบๆออกก่อน ถ้าเป็นน้ำผิวดิน น้ำในสระน้ำอะไรนี้เราอาจจะใช้ทรายกรองก่อน หรือว่าแอนตาไซต์กรองก่อน หรือไม่ก็เป็นไส้กรอง PP มากรองก่อนที่จะเข้าตัว UF นี่ก็จะทำให้ลดภาระในการที่ต้องมาถอดล้างบ่อยๆ ได้นะฮะ ถ้าน้ำใต้ดินเนี่ยเราก็ควรจะกรองโดยการใช้สารกรองแมงกานีสก่อนนะ แล้วก็ น้ำที่จะเอามาผ่านกรอง UF เนี่ย ถ้าเป็นน้ำผิวดินที่มีตะไคร่นะฮะที่เป็นน้ำสีเขียวๆเนี่ยแนะนำว่าให้เติมคลอรีนสักหน่อยหนึ่งในน้ำก่อนเข้านะฮะเพื่อที่เป็นการฆ่าตะไคร่น้ำก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าน้ำที่มีตะไคร่น้ำแล้วเอามาผ่าน UF โดยตรงเลยเนี่ยมันจะทำให้เราจะต้องถอดเอาไส้ออกมาซักล้างบ่อยกว่าปกติ แล้วก็ ปริมาณการไหลหรือว่าตัวปั๊มที่จะเอามาใช้งานกับตัว UF เนี่ยจะต้องเลือกให้มันแมทกันให้ดีนะฮะเพราะว่าตัว UF เนี่ยจะรับแรงดันได้ไม่เกิน 50 psi หรือ 50 ปอนด์นะฮะเราจะต้องเลือกอัตราการไหลของปั๊มให้เหมาะสมนะถ้าเราสูบน้ำจากสระน้ำโดยตรงเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นพวกไอโวขนาด 250 วัตต์ 400 วัตต์อะไรพวกนี้ หรือถ้าไม่เข้าใจต้องใช้แบบไหนก็ถามผมมาเป็นการส่วนตัวได้นะผมก็จะบอกว่ามันควรจะต้องใช้ปั๊มแบบไหน ต้องมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำอย่างไรก่อน ถึงจะทำให้มันสามารถจะใช้งานได้อย่างยาวนานแล้วก็ไม่ยุ่งยากประหยัดด้วยนะ
UF รุ่นเล็กๆ จะเหมาะกับบ้านสวนนะฮะที่ว่าไม่มีประปา จะต้องใช้น้ำบริเวณนั้นมากรองเพื่อจะใช้งานในบ้าน ก็จะง่ายและสะดวกกับการใช้งาน แล้วก็บ้านที่อาจจะอยู่ในเขตที่ประปาสะอาดอยู่แล้วก็สามารถที่จะติดได้นะฮะเพื่อจะทำให้น้ำมันสะอาดมากขึ้น ส่วนโรงงานน้ำดื่มโรงงานน้ำแข็งที่มีปัญหาเรื่องไส้ membrane หรือที่เรียกว่าไส้ RO ตันบ่อยๆ สามารถใช้กรอง UF นี่เข้าไปกรองน้ำก่อนที่จะเข้า RO หรือกรองน้ำก่อนเข้าถังพักซอฟจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของไส้ RO ได้อย่างดีทำให้ไส้ไม่ค่อยตัน
ถ้าเป็นบ้าน 3 คน 5 คนเนี่ยฮะใช้ตัวนี้รุ่นนี้รุ่น 2,000 นะก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุด 1,000 ลิตรนะฮะตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่1,000 กว่าบาทนะเราก็จะมีพวกข้อตรงข้อต่อเป็นสายถักสแตนเลสอะไรแถมไปกับตัวเครื่องด้วย เพื่อที่จะทำให้ผู้ที่เอาไปใช้เนี่ยสามารถจะใช้งานได้ทันที แล้วก็ใช้งานแบบง่ายๆด้วยเลย หากท่านไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานในระบบกรองแบบนี้ หรือว่าต้องการจะแก้ปัญหาน้ำเดิมๆที่เจออยู่สอบถามเข้าไปได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ